สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับขอพูดเกี่ยวกับเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับมุมมองต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลในย่านบ้านเรา เกี่ยวกับเพื่อนบ้านเรานะครับที่กำลังจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 18 ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนะครับ ในนัดที่ อินโดนีเซียนะครับเพื่อนบ้านของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งครั้งนี้นะครับอินโดนีเซียได้เปิด สนามนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติญี่ปุ่น คือทีมอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะน่าดูครับ ซึ่งจะแข่งกันในวันที่ 15 ที่ถึงนี้นะครับ 15 พฤศจิกายนหลังการแข่งขันในฟีฟ่าเดย์ของเราคือวันที่ 14 ที่เราจะเจอเลบานอน ถัดไปวันหนึ่งครับทีมชาติอินโดนีเซียจะลงสนามเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น ในจุดนี้นะครับที่เป็นมุมมองที่น่าสนใจก็คือ มุมมองต่างๆนะครับจากแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนของอินโดนีเซีย ซึ่ง ได้ออกมา พูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพบกันระหว่างอินโดนีเซียกับ ญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับ เป็นลักษณะที่ อินโดนีเซียเนี่ยไม่กลัวญี่ปุ่น แล้วก็พร้อม ที่จะเจอญี่ปุ่นได้ตลอดแล้วก็จะเอาชนะญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับในบ้าน ก็ถือว่าเป็นการปลุกกำลังใจนะปลุกขวัญกำลังใจที่ดี แต่ด้วยมุมมองเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ผมคิดว่าเป็นมุมมองที่ สร้างความคึกคักให้กับแวดวงฟุตบอลอินโดนีเซียโดย บัตรผ่านประตูนะครับ ตั๋วเดี๋ยวจำหน่ายเกลี้ยงครับ การแข่งขันในนัดนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากประชาชนอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก ถ้าในแง่การตลาดหรือความนิยมเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ แต่ในมุมนึงนะครับก็คือทีมชาติญี่ปุ่น คือเป็นทีมชาติที่ มีการพัฒนาต่อเนื่องนะ มายาวนานแล้วก็มีความแข็งแกร่งภายในโดยเฉพาะทางด้านทีมเวิร์กแท็กติกต่างๆเนี่ย ทีมชาติญี่ปุ่นเดินทางมาอย่างหนักแน่นแล้วก็ตาม ผลการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ย ญี่ปุ่นนะครับสามารถแข่งขันกับทีมระดับโลกได้แล้ว คือทีมนี้เขายกระดับขึ้นไปสู่ระดับโลกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยจะมีตัวผู้เล่นที่ โอนสัญชาตินะครับที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวมาจากเนเธอร์แลนด์เต็มทีมนะ มาจากลีกสูงของเนเธอร์แลนด์หรือลีกใดก็ตามแต่นะครับที่อยู่ในยุโรปเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะสามารถ แข่งขันที่ได้ผลลัพธ์ อย่างคาดหวัง นะครับได้เสมอไป เพราะว่านักเตะต่างๆที่เข้ามาติดทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเราพูดกันตามตรงก็คือนักเตะที่ เป็นเกรดรองลงมาจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เป็นนักเตะที่มาจากต่างสโมสร มารวมตัวกันเป็นทีม สิ่งเหล่านี้นะครับ มุมมองต่างๆที่เพื่อนบ้านของเรามองเนี่ยเขาก็มองตัวผู้เล่นแล้วก็มองดูฝีเท้านะ คิดว่าสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในแมตช์ที่จะเจอกับญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็นอย่างที่คิด แมตช์นี้จึงน่าติดตามชมอย่างยิ่งครับ ระหว่างนะทีมชาติญี่ปุ่นที่เล่นกันมาด้วยระบบและการสร้างทีมมายาวนาน10 กว่าปีนะที่เขาพุ่งขึ้นมาสู่ระดับท็อปเอเชียเนี่ย เขาขึ้นมาหลัง ทีมชาติเกาหลีนะครับ แต่เขาเดินทางมาโดยเส้นทางของ Japan Way ลักษณะคล้ายกับที่เรามานี่แหละที่เรายึดถือ แนวทางของ Japan Way ในการสร้างทีมชาติไทยเรามาในยุคนี้นะของอิชิเนี่ย แต่อินโดนีเซียนะครับใช้วิธีการ ที่ เป็นอีกทฤษฎีมุมมองหนึ่ง ก็คือการใช้นักเตะโอนสัญชาติ ฝีเท้าจัดมาจากยุโรป ดังนั้นนะครับมุมมองตรงนี้จึงเป็นมุมมองที่เขาต้องไปให้สุด คำว่าไปให้สุดผมก็อยากจะ รอดูนะครับ ปรัชญาหรือการทำทีมของเขาว่า จะสามารถข้ามปัญหาข้ามประเด็นที่ไม่มีการ สร้างทีมอย่างจริงจังเป็นระบบต่อเนื่องนะ เขาจะทำอย่างไร ในอนาคตต่อไป และการเจอกันในวันที่15ครั้งนี้นะครับ มันมีผลนะครับ ที่เป็นประโยชน์และเป็นอันตรายต่อเพื่อนบ้านเราคืออินโดนีเซียอย่างยิ่ง เพราะว่าตอนนี้อินโดนีเซียอยู่ ranking อันดับที่130ของโลกนะ การแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยอันดับอาจจะ ต้องหล่นลงมาอีกนะครับต้องหล่นลงไปอีก แต่มันคงไม่เยอะมากนะเพราะว่าญี่ปุ่นมี ranking อันดับสูง ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเกิดเอาชนะญี่ปุ่นได้ ก็จะถือว่าเป็นก้าวกระโดดพอสมควรนะ จะขึ้นมาอีกหลายอันดับเลย เป็นการเอาชนะทีมที่มี ranking อันดับสูงได้ เราก็ใจหนึ่งนะผมก็มี ใจที่ให้กำลังใจอินโดนีเซียอีกใจหนึ่งอ่ะ มันก็อดไม่ได้ที่จะยกมาเป็น มุมมอง ในเชิงเปรียบเทียบนะครับ กับแนวทางของทีมชาติไทย และก็มุมมองของครอบครัวฟุตบอลนะ ทัศนคติการมอง จะเห็นได้จาก บรรดาแฟนบอลอินโดนีเซียจำนวนมาก ตอนแรกจริงๆอ่ะก็มีกระแสเสียงที่คัดค้านพอสมควร ครึ่งต่อครึ่งนะครับเสียงแตกในประเทศ แต่ถ้าเกิดทีมนี้สร้างผลงานได้ดี ในช่วงระยะเวลาที่สั้นๆเนี่ย ก็อาจจะมีหลายคนคล้อยตาม นะครับกลับเข้ามาเห็นด้วยในแนวทางการสร้างทีมแบบนี้ จะเห็นได้ว่าการจองตั๋วนะ การเข้าชมครั้งนี้ก็เต็มสนาม ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับว่าทีมชาติเพื่อนบ้านของเราอย่างอินโดนีเซียจะสามารถ สู้กับทีมชาติญี่ปุ่นได้ในระดับไหน เดี๋ยวเราจะได้เห็นครับวันที่15ที่ถึงนี้ ส่วนทีมชาติเพื่อนบ้านของเราอีกทีมหนึ่งคือทีมชาติเวียดนามครับ โดยเฮดโค้ชนะครับชาวเกาหลี คิมซังซิกเนี่ย ได้นะครับยกเลิก การแข่งขันใน FIFA Day International A Match หลังจากที่เลบานอนถอนทีมในเดือนตุลาคมครับยกเลิกไปหมดเลยครับ สรุปแล้วคือ4แมตช์ ก็มีทีมในย่านอาเซียนของเราที่ไม่ยอม ทำการแข่งขันนะหรือหาทีมไม่ได้หรือติดภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถจะ จัดการแข่งขันใน International A Match ในช่วงเดือนพฤศจิกายนได้อยู่3ประเทศก็คือ กัมพูชาติมอร์เลสเตแล้วก็เวียดนาม ตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่ ผมก็มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า เหมือนกับว่าเวียดนามเนี่ยจะชื่นชมในแนวทางของทีมชาติไทยนะ ในการสร้างทีมขึ้นมาในระยะหลังที่สามารถแซงเขาขึ้นมาได้และเรากำลังก้าวเดินไปอย่างมั่นคงเนี่ย แต่สิ่งที่เวียดนามทำตอนนี้มัน ดูย้อนแย้งนะมันดูขัดแย้งกับสิ่งที่ เวียดนามควรจะเป็น จุดมุ่งหมายของเวียดนามก็คือการเป็นแชมป์ AFF ปลายปีนี้ แต่สิ่งที่ เป็นคุณเป็นประโยชน์กับทีมชาติเวียดนามเนี่ยเราต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นการปลุกกระแส การปลุกกระแสลักษณะนี้มันจะคล้ายคลึงกับอินโดนีเซียซึ่ง แฟนบอลเกิดศรัทธาขึ้นมาเพราะชัยชนะ เพราะการแข่งขันที่สามารถปรับขึ้นมาเป็นการแข่งขันที่มีฝีเท้าในระดับที่สามารถเอาชนะในแมตช์ในทัวร์นาเมนต์ระยะสั้นได้ ภายในข้ามคืน คือจุดนี้เป็นจุดที่ผมพูดมาหลายคลิปว่ามันเป็นการดูโชว์ แต่สิ่งที่มันจะยั่งยืนที่สุดในทีมชาตินั้นๆนะครับมันเกี่ยวกับการเป็นแชมป์ AFF ไหม ก็เกี่ยวส่วนหนึ่งครับคือเป็นการรับฝีเท้าและทำให้ นักเตะมีประสบการณ์มากขึ้น แต่ส่วนผลได้ผลเสียที่จะปรับสภาวะแวดล้อมทีม ให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินค่าตัวนักเตะ ระดับมุมมองของชาติอื่นที่มอง ฟุตบอลในชาติตนเอง การ ได้โถการแข่งขันในระดับ ทวีประดับ โลกเนี่ย ในโถที่ดี และหลายสิ่งหลายอย่างที่จะมาเกื้อมาหนุนเนี่ย มันก็เกิดขึ้นน้อยครับ สำหรับการเป็นแชมป์ AFF หรือแชมป์ภูมิภาค และในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจที่สุด ก็คือมุมมองของเพื่อนบ้านเราที่ มองทีมชาติไทยของเราในยุคนี้นะ ของโค้ชอิชิเนี่ยถ้าเราจำได้นะ ในช่วงเริ่มแรกที่เราแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ ตอนนั้นเรามีนักเตะอย่างสุประโชคสารชาตินะ มีได้หลายคนครับ ที่ตอนนี้เนี่ย ทางโค้ชอิชิไม่ได้เรียกมาติดทีมนะครับโกอุ้มก็อยู่ครับพี่ตังสารัชอยู่เย็นก็อยู่ เรายังมองว่าทีมในช่วงต้นปีนั้นมีแฟนบอลหลายท่านยังมองว่าเป็นทีมที่ไม่เต็มทีม ยังขาดพี่เจขาดพี่มุ้ย ยังขาดหลายๆตัวที่ในยุคของมาโน่โพกิ้งอ่ะ ถือว่าฝีเท้าจัดจ้านดุดัน และเล่นได้เก่งเล่นได้ดี นะครับก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ครึ่งหนึ่งนะ ถ้าเราจำได้นะ แต่หลังจากนั้นทีมชาติไทยเราทำผลงานได้ ยอดเยี่ยมนะครับในการเอาชนะคีร์กิสถานคลีนชีทในรอบแรกเอเชียนคัพ มาแพ้อุซเบกิสถานในรอบที่ 2 ถือว่าประสบความสำเร็จในการเข้ารอบพอสมควร นะครับ ranking อันดับฟีฟ่าของเราพุ่งขึ้นมา 10 อันดับ ภายในเดือนเดียวนะครับช่วงนั้นนะ หลังจากนั้นมานะครับ โค้ชอิชิก็ตั้งใจนะครับในการแข่งขันโดยการไปเสมอจีนนะครับไปเสมอเกาหลี อาจจะแพ้เกาหลีที่บ้านบ้างแต่ผลงานถือว่าใช้ได้ อันดับโลกเราพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากนะครับเราไม่ได้เข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายเนี่ย เราปรับทีมเรามาเรื่อยๆนะณวันนี้นะ โกอุ้มไม่ได้อยู่ นะครับพี่ตังสารัตไม่ได้ติด สุภโชคสารชาติหรือเจ้าเช็คไม่ได้มานะครับมันเกิดอาการที่ เพื่อนบ้านของเราก็มีมุมมองคล้ายๆกับเราเมื่อตอนต้นปี นะครับว่ามาไม่เต็มทีมมาไม่ใช่ทีมชุดใหญ่ ไปแข่ง AFF ครั้งนี้เวียดนามก็มองครับว่าทีมไทยเราเอาชุดเล็กมา ลักษณะมุมมองแบบนี้มันเป็นภาพรวมที่เพื่อนๆถ้าติดตาม รายการผมมานานจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะว่า มุมมองแบบนี้เราจะต้องไม่สนใจแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเพราะมันคนละเวคนละทางกับที่เราทำ ไม่ใช่ว่าทางของเวียดนามหรืออินโดนีเซียจะไม่ดีนะ เขาก็ดีในส่วนที่เขากำลังเดิน แต่สิ่งที่เรารู้แล้วเราโฟกัสตัวเองนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้เราทำเพื่ออะไร ทีมที่กำลังฝึกซ้อมกันนะวันนี้นะครับเมื่อวานก็ลงฝึกซ้อม ทีมที่อิชิเรียกตัวมา ในการแข่งขัน FIFA Day International A Match นัดที่จะเจอเลบานอนและโซปอลาวในวันที่ 14 และวันที่ 17 ที่ถึงนี้เนี่ย คือทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราครับ ไม่เป็นอย่างอื่น ไม่มีทีมชุด A ไม่มีทีมชุด B ครับ ต่อไปนี้นะ ต่อไปนี้มุมมองทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเราไม่มีชุดเล็กชุดใหญ่ครับ 70-80 รายชื่อที่อิชิเรียกมาติดทีมชาติเนี่ยล้วนเป็นนักเตะทีมชาติเสมอภาคกันทั้งสิ้น ไม่มีชุด A ชุด B สักวันหนึ่งอีกไม่นาน เราจะได้ประกาศให้รู้ทั่วอาเซียนว่าทีมชาติไทยของเราไม่ว่าจะเรียกใครขึ้นมาติดนั่นคือทีมชุดใหญ่ของเราทั้งสิ้นครับ ไม่มีชุดเล็ก สิ่งที่เรามองว่าชุดเล็กมันอิงตรงไหน ส่วนมากแล้วจะอิงอยู่ตรงนักเตะที่คุ้นตาซูเปอร์สตาร์ที่เคยสร้างผลงาน นะครับนักเตะที่มีความสามารถเราก็ชื่นชมแต่ว่า มุมมองที่มองทีมชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบทีมครับ ระบบทีม ที่มันจะก้าวเดินไปสู่อนาคตได้หรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่ความแข็งแกร่งภายในหรือเนื้อในจริงๆเนี่ย บทพิสูจน์นี้เนี่ย นะครับมันจะได้พิสูจน์ในวันที่ 15 นี้ โดยการพบกันระหว่างทีมชาติอินโดนีเซียกับทีมชาติญี่ปุ่น จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เรา ควรจะมีมุมมองกว้างและเราจะสนุกนะถ้าเราเห็นมุมมองนี้ ผมเชื่อมั่นครับว่าเพื่อนๆหลายคนเข้าใจ ว่าทุกทีมของทีมชาติไทยหรือช้างศึกเนี่ย คือทีมชาติชุดใหญ่ของเราทั้งสิ้น ไม่ว่าเพื่อนบ้านเราจะมองอย่างไรก็ตามแต่นะ ผมคิดว่าทุกท่านมั่นคงพอที่เข้าใจเรื่องนี้ ตอนนี้นะครับ มุมมองของอินโดนีเซียเวียดนาม นะครับเขามองเราเรามองเขา มันจะสร้างความคิดสร้างความเข้าใจให้กับเส้นทางเดินของทีมชาติไทยณวันนี้ ให้กับครอบครัวฟุตบอลทุกท่านครับ ขอให้ท่านใช้สติพิจารณาดีๆนะครับว่า เส้นทางนี้กำลังเดินทางไปอย่างไร ถ้าเราพิจารณาได้อย่างถูกต้อง มันจะไม่ใช่แค่ประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยครับ ที่จะก้าวไปสู่ระดับเอเชียในอนาคตด้วยกำลังใจจากท่านที่มีความเข้าใจ แต่มันจะทำให้เรานะครับมีสมาธิ ทำให้เราเนี่ยมองมุมมองต่างๆแวดล้อมตัวเราได้ดีขึ้นครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนี่ครับคือประโยชน์ของการกีฬา
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์